สวัสดีค่ะ วันนี้ฉัน Sopit จะมาชวนเพื่อนๆทำ ผัดไก่พริกแกงใส่หน่อไม้ดอง นะคะ วัตถุดิบหลักของเราก็มีเนื้อไก่หน่อไม้ดอง เครื่องปรุงก็มีพริกแกงใบมะกรูด น้ำปลา น้ำตาล นะคะ เรามาลองทำกันดูค่ะ เพื่อนคะเราจะใส่น้ำมัน เล็กน้อยนะคะ เพื่อผัดพริกแกงค่ะ นะคะอันดับแรกเราต้องผัดพริกแกงก่อนนะคะ ให้หอมด้วยไฟกลางนะเพื่อน พอพริกแกงหอมแล้วใส่ไก่เลยนะคะ เติมน้ำปลาเล็กน้อยนะเพื่อน อย่าเติมมากนะคะเพราะหน่อไม้เราเค็ม นะคะพอเนื้อไก่สุกแล้วนะเพื่อน หน่อไม้ใส่เลยค่ะ เพื่อนน้ำมันมะกรูดใส่ด้วยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาล ประมาณ1ช้อนนะเพื่อน แล้วชิมดู เป็นมาเรียบร้อยแล้วเพื่อน ไก่ผัดพริกแกงใส่หน่อไม้ดองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน ไก่ผัดพริกแกงใส่หน่อไม้ดองของเรา นะคะ หน้าตาน่าทานมากค่ะเพื่อน ที่แน่ๆอร่อยค่ะ หน่อไม้ดองนิ่มๆนะคะ ผัดเข้ากันดีกับหน่อไม้ดอง เพื่อนๆลองทำทานนะคะ อร่อยมากจริงๆค่ะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่ จะได้พบ เมนูอาหารของเราอีกหลากหลายเมนูนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ